มาดูคันนี้คู่ชิง โอ้มีการถ่วงน้ำหนักด้วยครับนี่ โอ้ยต้องถ่วงน้ำหนักครับ ต้องน้ำหนักเท่ากันนะครับ นี่พรสุภา พรสุภาครับจอด ใกล้กันเลย เอออันนี้เสียรอนไรอนาวินนะ อ๋อมีการถ่วงน้ำหนัก อ๋อต้องเท่ากัน ต้องน้ำหนักเท่าคันนี้ อันนี้อาจจะเบากว่าก็เลยต้องถ่วงเนี่ย เนี่ย ดูครับ มีคนรอเล่น มีคนรอเล่นรุ่นนี้เยอะเลย ใช่ไหม
จัดเลยอ่ะ
เหรอ เล่นไหมเล่นรุ่นไหนเล่นคันไหน คันนี้ คันนี้เหรอ
ใช่
เหรอเสียรอนะ
แต่แต่ อันนู้นก็สุดเหมือนกัน
เหรอ ต้องรอชมครับรอชมครับ จอดคู่กันเลยครับเอา นี่ รอติดตามได้ ครับสวัสดีครับผม โอ้ย
ไปล้อมไปล้อมเอง
ไม่เอารถมาแข่งกับเขาอ่ะพี่
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันครับปีหน้า
ปีหน้านะ
เรามาศึกษาก่อนศึกษาก่อน
ไม่ต้องศึกษาหรอกมั่วมั่วไปเลย มั่วเลย เอา นี่เขาถ่วงให้เท่ากันเหรอ
ใช่ครับ
ชั่งน้ำหนักเหรอ
ใช่ครับ เบาไปเยอะ
อืม วันนี้เบากว่าเยอะเลยก็เลยถ่วงไปหลายล้อเลยนะ โอ้โห งานนี้มันเลยครับสวัสดีครับ ลงคันไหนเอาไปแล้วเสียปืน ลงคันไหน ลงคันไหนลงคันไหน อืม เออนั่นนี่ ก็ลงทั้งคู่เลยเนี่ย ลงอันนี้สิบลงอันนี้สิบ
ก็ถือว่าเสมอเสมอ
เออ ไม่รู้ว่ารอชมอ่ะคู่เนี้ย เด็ดเลยแหละ แพ้ชนะไม่สำคัญนะ มิตรภาพสำคัญกว่า ใช่ไหม เอาเนาะ แพ้ชนะก็จับมือกัน เอออ่า
เอ๊ะทำไมกล้องรู้ชัดจังวะ
ชัดอยู่บ่
สว่างจ้าเลยอะ
ชัดไหม
สว่างจ้าเลยทำไมไอโฟนมันไม่ชัดอย่างเงี้ย
เหรอ ดินด่วนดินด่วน
อ๋อดินด่วน
ครับสวัสดีครับผม อืมอันนี้ไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์ได้เหรอ อืม รถ เราติดตาม คน ติดตามเยอะนะสองคันนี้ ก็เล่นได้ครับเล่นเล่นทายทายกันได้นะแต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่ ตรงใส่ตังนี่ครับ นี่ครับ คนมารุมเยอะครับสองคันนี้
เบิร์ดเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จำได้ไหมนี่โต้ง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 นี่ทักทายในเฟซกันอยู่
ตรง ใช่ไหม
ใช่โต้งปอบุญยทรัพย์ไงคนคนสุรินทร์คนสุรินทร์ใช่
ตรงพูนซับอ่ะ เออเส้นบ่
ใช่อยู่สุรินทร์
ดะคนาดะคนา
ก็มาดูมาเชียร์นั่นแหละเชียร์ทั้งสองฝั่งใช่เชียร์ทั้งสองฝั่ง
เอามาเชียร์บ่ มาเล่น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 เลยเล่นเลย
มาเลยเลย
เล่นเลย เล่นแบบ
ขวดขวดขวดเล็กเนาะ
เล่นแบบ เล่นเล่นอ่ะ
ขวดเล็กได้ไหม
เออไม่ได้ใส่อะไรน่ะเล่นเล่นเอา
เออเล็กขวดเล็กเนาะ ไอ้เพิ่งมาถึงกันแต่ว่าพี่
แต่ตอนนี้น้ำหนักเท่ากันแล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเห็นวิ่งไปช่างอยู่
ใช่ไหม
เห็นวิ่งไปช่างอยู่
เออ มันจะ ยังไงต้องรอชม ขึ้นอยู่กับ คนขับแล้วนี่ คันนี้ไม่ไม่ต้องถ่วงคันนี้หนักกว่าไงรถเสียรอนี่เบากว่า แต่คันนี้ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กสาม คันนี้ปั๊มติ๊กเยอะกว่านะ เดี๋ยวพาชม ฮะ ยังไง เล่นไหมเล่นไหม เล่นไหม เล่นไหม <laughs> เล่นไหม เอาคนละห้าสิบมั้งวะ
แต่เนี้ยผมรู้อันนี้อันนี้อันนี้
คันนี้ปั๊มติ๊กเยอะ เครื่อง เอ๊เครื่องเท่ากันเปล่า อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ คันนี้เครื่องเท่าไหร่ สามหกบ่ อันนี้สามหก แต่อันนี้สามแปด ต้องรอชมรอติดตามตอนต่อไปครับ เจอกันใหม่นะพี่น้อง คนก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ อ่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เอ่อ นี่ครับ อีสุหล่อๆครับ เจอกันใหม่ครับ